เมื่อเกิดความเครียดจากการทำงานนะคะ เราก็จะมีแนวทางในการป้องกันและผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือแนวทางการผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน ทางด้านร่างกาย แล้วก็แนวทางการผ่อนคลายความเครียดทางด้านจิตใจค่ะ สำหรับการผ่อนคลายความเครียดทางด้านร่างกายนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของจะเป็นการลดการเคลื่อนไหวซ้ำซากนะคะในการทำงานอาจจะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนในการทำงานนะคะ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยไม่ต้องอยู่กับภาระงานนั้นที่ซ้ำซาก นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะต้องมีการใช้ท่าทางในให้ถูกวิธีนะคะ จะเห็นได้ว่าอย่างเช่นการยกของนะคะ เราก็จะต้องมีขั้นตอนต่างๆในการยกของอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อช่วยให้ ความเครียดจากทางร่างกายเนี่ยลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ไม่เกิดการบาดเจ็บต่างๆนะคะ กับกล้ามเนื้อของร่างกาย นอกจากนี้นะคะ การลดปริมาณแรงที่ต้องการใช้ เช่นนะคะ การยกสิ่งของต่างๆ โดยใช้ผู้ปฏิบัติงานสองคนนะคะ โดยใช้ความพร้อมเพรียงนะคะ ยกพร้อมกันนะคะ แล้วก็ยกข้างเดียวในระดับเดียวกัน ก็จะช่วยลดนะคะ ภาระที่จะต้องยกหรือว่าแบกของสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆนั้นได้นะคะ นอกจากนี้ การปรับปรุงสภาพการทำงานต่างๆให้เหมาะสมนะคะ การมีพื้นที่ในการทำงานให้กว้างขวางเพียงพอนะคะ สำหรับการทำงาน เก้าอี้ในการนั่งการทำงาน หรือแม้กระทั่งพื้นที่บริเวณโต๊ะทำงาน นะคะ การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบในการทำงาน ผู้ปฏิบัติงานจะได้ไม่ต้องเกิดการเอื้อมนะคะ แล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยเกิดความเครียดแล้วก็เกิดความล้าขึ้นมาได้ นอกจากการจัดสภาพโต๊ะบริเวณที่ทำงานแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสถานที่ทำงานต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะช่วยลดในเรื่องของความเมื่อยล้านะคะ หรือผ่อนคลายความเครียดที่เกิดจากทางด้านร่างกายจากการทำงานได้ค่ะ นอกจากเราจะลดความเครียดทางด้านร่างกายนะคะ จากการทำงานแล้ว เรายังสามารถลดแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดนะคะ ทางด้านจิตใจได้ด้วย เช่นผู้ปฏิบัติงานสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ สำหรับในเรื่องของการออกกำลังกาย นะคะ เราอาจจะไปออกกำลังกายนะคะ หลังเลิกงานนะคะ หรือว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต่างๆในขณะทำงานนะคะ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายในขณะทำงานก็ได้ นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยผ่อนคลายนะคะ ให้จิตใจเนี่ย ลดความเครียดลงได้ นอกจากนี้นะคะ การพักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอนะคะ เราอาจจะเป็นเมื่อกลับไปถึงบ้านภายหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวันนะคะ ก็ต้องมีการพักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอ ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูนะคะ ในเรื่องของสภาพร่างกายด้วย แล้วก็ผลทางด้านจิตใจนะคะ เมื่อเราพักผ่อนอย่างเต็มที่จิตใจก็จะมีความแจ่มใส การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ซึ่งอย่างที่ได้บอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การพักผ่อนอย่างเพียงพอ หรือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อทำให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง สภาพจิตใจก็จะ มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายดีสุขภาพจิตที่ดีก็จะตามมานะคะ ซึ่งสองสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมีผลเกี่ยวข้องกัน นอกจากนี้นะคะ การทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์นะคะ การเลี้ยงสุนัขแมว การปลูกต้นไม้นะคะ ดูหนังฟังเพลง ซึ่งเป็นกิจกรรมสันทนาการที่เราชอบนะคะ ก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียดนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาจากการทำงานได้ สุขภาพจิตก็จะดีขึ้น สิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆท่านอาจจะลืมนะคะ ก็คือเรื่องของการทำจิตใจให้เป็นสงบ จิตใจให้สงบนะคะ มีสมาธิ อาจจะโดยการนั่งสมาธิต่างๆนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการทำจิตใจให้ผ่อนคลายนะคะ มีเวลาสักครั้งหนึ่งนะคะ ในแต่ละวันที่จะทำจิตใจให้ว่างเปล่านะคะ ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจของเราได้ดีขึ้น นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นแนวทางในการป้องกันและผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานนะคะ